สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยฮานอยวันนี้นะครับวันอังคารที่ 31 พฤษภานะครับสิ้นเดือนนะสิ้นเดือนวันอังคารกับหวยฮานอยช่องแทนเธอบันเทิงหวยลาวไทยและฮานอยนะครับผมพบกันได้ทุกวันอยู่แล้วสำหรับหวยฮานอยนะครับคนที่ติดตามเมื่อวานเป็นยังไง3ตัวแตกไปแล้วนะครับที่ฮานอยปกติแล้วแอดก็พิมพ์ไป2ครั้งด้วยนั้นขออภัยเนาะแต่กลายเป็นว่ามันออกตัวนั้นจริงๆเนาะ512นะครับแอดพิมพ์125ไป2ครั้งเลยเมื่อวานนี้ มา วันนี้นะครับเด่น3แถวนะปกติพิเศษแล้วก็ VIP นะครับแถวแรกปกติครับ91มากับ6870แถว2พิเศษครับ86มากับ0735นะครับแถว3 VIP 36มากับ0172นะ เด่นเน้น ตัวแรกเนี่ยขอเป็น6 61ครับ มากับนะครับผมมันจะมี8ครับมา7ครับมา0นะครับ แล้วก็3นะครับ6มา61ครับ68 67 60 63นะครับ1มานะครับ18 17 10 13นะครับหลักร้อยนะครับ589เนาะแอดเลือก9ครับ961นะครับ968 967 960 963 918นะครับ917 910 913เน้น <coughs> ไปที่ไหนนะครับ เน้นนะครับผม61ครับ60แล้วก็67เน้น6ไปนะวันนี้ขอเน้น6ที่ฮานอยนะครับก็จะเป็น961นะครับ960แล้วก็967นะสำหรับหวยฮานอยนะครับผม หน่อย3หน่อยต่ำ4หน่อยนะเริ่มเฉพาะกิจไปเลยนะครับหรือว่าจะฮานอยอะไรก็แล้วแต่เนาะมันก็มีฮานอยเยอะเหมือนกันนะครับขอให้โชคดีครับกับสำหรับแนวทางหวยฮานอยวันอังคารที่31พฤษภาคมครับ